Do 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 yeah. Do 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 do. One step forward, two steps backwards, yeah. Immature lover who don't use big words, yeah. I don't need convincing at all because I know what I want. Baby, can't you figure it out? What's going on in your heart? What's it gonna take for you to love, take for you to love me?
ก็ยังคงเจ็บลิ้นอยู่นิดนึงนะคะ ก็เลยกินเป็นข้าวต้มอ่ะ แล้วก็ข้าวเหลือมันเป็นแบบข้าวแข็งอ่ะ เลยจำเป็นต้องมาต้มให้อ่อนลง วันนี้คุณครูสอนพิเศษเขาขอหยุดนะคะ สัปดาห์นี้ก็เลยไม่มีเรียนค่ะ วันนี้กำลังคิดว่าจะพาเด็กไปไหนดีฝนก็จะตก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้าวต้มกุ้งปลาหมึกค่ะ และช่วงเวลากินข้าวคือเวลาของเว็บตูนนะคะ ต้องแบบอ่านการ์ตูนเวลาเนี้ยเพราะว่าไม่มีเวลาอื่นละ แต่ส่วนใหญ่จะชอบแนวแบบว่ามีความ แบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย <laughs> และนี่ค่ะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วค่ะ มาเร็วมากเลยไหนว่าจะมาตอนบ่าย ว่าจะชวนลิคุรินะลองไปปั่นจักรยานที่สวนซะหน่อยอาจจะพาไลล่าไปสวนด้วยนะลูก เพราะว่าไลล่าต้องแบบฝึกให้พบเจอผู้คนเยอะที่สุด เพราะไลล่าชอบเห่า เดี๋ยวฝนมันจะตกลงมาช่วงบ่ายนะคะ ก็เลยรีบไปแต่ช่วงเช้าไปคันใหญ่ ไลล่าขึ้นหลังรถลูก เอ้าเดี๋ยวมันไม่มีที่คล้องอะลูกทำไงดีเนี่ยหาที่คล้องก่อน โอเคเนี่ย มีที่ใส่หมาแล้วนะไม่ให้หลุด นี่คือ 11 โมงนะคะ แล้วแบบรถไม่ค่อยมีเลย ไม่ใช่ว่าเราไปสวนจะแบบไม่มีคนเลยเพราะว่าฝนมันจะตกเขาเลยไม่ไปไหนกันไหมเนี่ย ที่จอดรถโล่งมากค่ะ ปกติจะเต็มจนจอดไม่ได้อะอย่างที่บอกวันนี้มันแบบฝนจะตกคนเขาก็ไม่มากัน เราก็มาเนาะ จริงๆสัปดาห์ที่แล้วอะที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะเรามาที่สวนนี้กับป้าป่าแล้วก็ลิคุค่ะ ก็เลยมาเห็นแบบคนเขาปั่นจักรยานกับแบบเอาหมามาเดินเล่นเต็มเลย สัปดาห์นี้ก็เลยพามาบ้าง ยะไลล่าเดินค่ะ วันนี้ไลล่าจะเจอหมาตัวอื่นไหมนะ เขาไม่น่าจะมากัน <laughs> สนใจกัน ไปเช่าจักรยานให้พี่เขาก่อนเร็ว ให้พี่เขาฝึกปั่นกัน แล้วเราก็เดินเล่นกันอยู่แถวนี้รอเนาะลูกเนาะ ลูกหมา ลูกหมา ดูแบบว่าไลล่าเห็นคนแล้วจะเห่าไหม ปกติอยู่บ้านเขาจะเห่าไงคะ เมื่อกี้มีหมาใหญ่เดินผ่านเห่าเขาจ้านั่นไง ทำไมตอนไปกับป้าป่าเรียบร้อยอ่ะแสดงว่ามากับหมาหมาเขาไม่เรียบร้อยไง ตอนไปกับป้าป่านะโอ้โหเห็นหมาที่ไหนก็ไม่เคยเห่าเลยอ่ะได้ไงเพราะเห็นว่ามีป้าป่าอยู่ไง เนี่ย ไม่ได้เลยเนี่ยหมาหมาต้องแบบดูอย่างดีเลยอ่ะก็ได้แต่ยืนรออยู่ข้างนอกนะเพราะว่าเขาไม่ให้เอาหมาเข้าไป มันจะมีเลขติดอยู่ที่รถอะค่ะให้เอาเลขอันนั้นอะมาไปลงทะเบียนที่เขาว่าจะยืม300 เยนแล้วก็ค่อยมาเอารถกับหมวก นี่ค่ะให้เลโอพาน้องๆเข้าไปจ่ายเงินนะคะไปยืมให้เรียบร้อยนี่ก็อยู่กับไลล่า ซึ่งดูค่ะไม่มีคนเลยอันนี้คือโอเคนะที่ไม่มีคน คือเอาจริงๆตอนป้าป่าอยู่เขาก็ไม่เห่าหรอกแต่พอป้าป่าไม่อยู่เขาเห่า <laughs> คือ อย่างถ้าป้าป่าอยู่บ้านใช่ไหมไปรษณีย์อะไรมาไม่เห่าเลยได้กุญแจมาเรียบร้อย3คัน900 เยน แต่จักรยานเขาห้ามปั่นข้างในสวนนะคะต้องปั่นรอบนอกสวนเท่านั้นที่เขามีทางจักรยานให้ที่น้าเนี่ยน่าจะยังปั่นไม่ค่อยเป็นแต่ที่ขัวเคยปั่นได้แล้วตั้งแต่ตอนอยู่บ้านเก่าอะ ตอนนั้นนี่นะเขาเด็กเกินไปไม่น่าจะได้เลยไม่รู้ว่าเนี่ยปั่นได้ไหมเลยให้มาลองดูอะ ปิดด้วยโอเคเก่งมากสวย ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ อ่ะค่อยๆมาอย่างนี้แหละโอเค ค่อยๆไปนะ ไม่ <laughs> เอาไปทางนู้นค่อยๆไปฝึกตรงนู้นไปฝึกตรงนู้นอ่ะหนูไปอย่างนี้ค่อยๆอุ๊ยอ้าวปั่นได้เลยเหรอ <laughs> ปั่นได้แล้วอะถ้าหนูกลัวหนูลงก่อนลงแล้วก็จูงไปลูกจูงเพราะว่ามันเป็นทางลงมันเป็นทางลาดลง นี่นะฝึกปั่นไปตรงนู้นแล้วก็กลับมาหามาใหม่อีกรอบหนึ่งลูกหนูต้องฝึกก่อน โอเคนั่นแหละเดี๋ยวปั่นกลับมาหามาม่า นู่นนี่นะปั่นไปตรงนู่นแล้วค่ะทำไมไม่กลับมาแต่ก็บอกเลยว่ามาม่ารออยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเราจะวิ่งตามไปก็กระไรอยู่นะ เราก็จะพาไลล่าเดินเล่นรอแถวนี้ นี่เป็นทางที่แบบว่าให้คนเดินแล้วก็อันนี้เป็นทางจักรยานค่ะเดินอ้อมสวนไปนู่นเลยอ่ะเราก็เดินตามไปอย่างนี้แล้วกันอ่ะ โอ๊ยเราเหนื่อยอ่ะเราเหนื่อยกับหนูเนี่ย ฝนเมื่อกี้ตกลงมานิดนึงนะเนี่ยอันนี้คือแบบโอเคละ ฝนก็ยังตกอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรเดินได้ข้างหน้าจะมีคนเดินมา คือแบบมีคนเดินมาทีเราก็แบบกลัวทีว่าไลล่าจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ เมื่อกี้มีคุณยายเดินผ่านมาไลล่าไม่เป็นไรก็โอเคอะไรลูกอะไร มันเคยมีหมามาฉี่ตรงนี้เหรอ โอเคไม่มีปัญหาพาเดินต่อ ปัญหาคือทุกคนไปไหนกันหมด แล้วนี่นะบอกว่าให้นี่นะไปแป๊บนึงหนูวกกลับมาหามาม่าทำไมไม่วกกลับมาเลย แต่เด็กเขารู้ที่อ่ะรู้ที่คืนจักรยานเมื่อกี้แล้วก็รู้ที่จอดรถก็เลยไม่เป็นไรนะ เร็วไปกับริคุ เราก็พาไลล่าเดินไปแล้วก็กลับไปรอที่เดิมก็ได้ ตรงนั้นไม่รู้เป็นถนนอะไรแต่เห็นรถขับผ่านมาค่ะไม่รู้ถนนมาจากตรงไหน นั่นใครอ่ะใช่เลโอหรือเปล่า อันนี้มันเลโอนี่ลูก แล้วนั่นก็ริคุแล้วลีน่าล่ะ <laughs> ลีน่าจะอ้อมกลับมาเป็นไหมอ่ะ ริคุปั่นเก่งมากเลยอ่ะ เออปั่นเก่งลูกปั่นเก่ง ไปหาลีน่าก่อนลูกนี่นะไม่จะไปทางไหนอ่ะทำไมไม่เจอพวกหนูอ่ะ ให้ไปตามหาลีน่าก่อน <laughs> ลีน่าหลงเหรอ เราก็เดินต่อไปลูกโอ้ย ไลล่ามีนกอะลูกเห็นนกไหมนกกระจิบเอ้ยไม่ใช่นกกระจอกหรืออะไร อันนี้ค่ะตรงนั้นมีรถวิ่งมา ทางไหนอะทำไมเราไม่คุ้นถนนเส้นนี้เลยอะ จริงๆก็อยากพาน้องหมามาเที่ยวเล่นอะไรกันบ่อยๆนะคะแต่มันก็แบบไม่มีเวลา ทำงานอยู่ แล้วแบบมาที3ตัวไม่ได้ด้วย ป้าป่าก็ไม่อยู่ด้วยป้าป่าก็ไปทำงานยุ่งตลอดอีกแล้วนะคะ อ๋อเมื่อกี้เลโอกับริคุเขาบอกว่าเขาเลี้ยวเข้าไปในเนี้ย แล้วก็อ้อมออกมาเขาเลยไม่เจอลีนาเพราะว่าลีนาตรงไปทางนู้น ลีนาตรงไปไหนอ่ะ คือสวนเนี้ยให้หมามาได้นะคะ ของเมืองอิจิโนมิยะแต่ถ้าเป็นสวนของเมืองฟุโซอ่ะของเมืองที่เราอยู่อ่ะไม่ให้หมาเข้าสวนสาธารณะ เราต้องไปสวนของเมืองข้างๆกันคือเมืองอินุยามะอันนี้ค่ะหมาได้ มีแค่ฟุโซเนี่ยแหละที่แบบเอ้าทำไมมาห้ามหมาไม่ให้เข้าสวน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแบบ pet friendly กันหมดนะคะ อุ้ยมีคนเดินมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องคอยดูไลล่าก่อน โอเคไม่ห่าวพาน ตรงนู้นมีหมา2ตัว <laughs> อันนี้นะลูกอะไรตกลงมาเนี่ย ไลล่าหมารองเท้าจะเปื้อนนะลูกอย่ามาเหยียบมาเดินออกมาฝั่งนี้เร็ว เอาแล้วหมาจะเดินมาแล้วนะสิเนี่ยโอ้ย ไลล่าหนูอย่าเห่าเขาเนอะ อ๋อเขาเดินไปทางนู้นนะลูกเราเอาไงเนี่ยเราเดินตามเขาไปได้ไหมเพราะเราต้องไปหาลีนาตรงนู้นคือไม่รู้ว่าเดินไกลขนาดไหนแล้วฮะจากที่จอดรถ แต่ก็คือแค่เดินตรงกลับไปฝั่งนู้นก็ถึงอะ แล้วริคุกับเลโอเขาจะไปตามลีนาเจอตรงไหนนะเนี่ย เอ๊ะแต่พูดถึงมันก็น่าจะเป็นแบบว่าปั่นวนไปแล้วก็อ้อมมาอยู่จุดเดิมไหมคะเป็นวงกลมรอบสวนน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ไลล่าเราไปนั่งเก้าอี้รอดีกว่าลูกนี่เขามีเก้าอี้ให้นั่งอะ บรรยากาศดีมากแม้ว่าฝนจะแบบเหมือนจะตกคือวันนี้มันไม่ร้อนนะเนี่ยเกือบใส่แขนยาวมาแล้ว โหนี่มันใช่เด็กๆบ้านเราหรือเปล่าอ่ะไม่เหมือนเห็นจักรยาน เอ้าแล้วทำไมเห็นสองคนอ่ะ ลีนาไปไหนอ่ะ ไหนเจอลีนาปะเนี่ย หนูเจอลีนาเปล่า ฮะ ลีนาอยู่ไหนอ่ะ เอาเห็นเหรอเห็นลีนาแล้วใช่ไหมบอกลีนาให้กลับมาทางเดิมแล้วใช่ปะ โอเค เนี่ยไปเจอน้องแล้วนะคะแต่ไม่รู้บอกให้น้องกลับมาอะไรยังไง ให้น้องอ้อมกลับมาหรือเปล่า ฮะ เขาก็มาวิ่งกันน่ะเห็นคนวิ่งไป 2-3 คนละไลล่าหนูอยากกินนะมันคืออะไรอ่ะเห็ดเหรอ อ่ะนั่งลูกนั่งนั่ง ลูกนั่งไลล่ามานั่งก่อนนั่งก่อนเร็วมานั่งพัก ไม่ได้ให้กินหญ้าเสื้อดิโอ้ย นั่นไงนี่นะกลับมาแล้วนึกว่าจะหลง <laughs>
何開いてる
นี่นะปั่นเก่งมากเลยลูก เนี่ยขนาดไม่เคยฝึกปั่นเลยที่บ้านก็มีจักรยานก็ยังปั่นได้เลย เอาปั่นไปไหนนี่นะ เอาปั่นเฉยปั่นไปไหนอะ
自分が、変な
นี่นะ ไปไหนอีกอะ เมื่อกี้ผ่านคุณลุงก็มองเฉยๆเริ่มชินแล้วเนาะ คนที่เหนื่อยนี่คือไลล่ากับหมาหมาหรือเปล่าเนี่ยลูก เริ่มเหนื่อยยังไลล่า
もうわかるでしょ、
แต่ว่านี่ขู่หนูปั่นได้ตั้งแต่ตอนอนุบาล ตอนอยู่บ้านเก่าหนูก็ฝึกปั่นได้แล้วนี่นะไม่เคยเลยว่าตอนนั้นนี่นะยังเด็กมาก
昔のから
หนูเก่งอยู่แต่นี่นะทำไมหนูปั่นได้หนูไปปั่นของเพื่อนมาเหรอ ที่ไหน อ่ะทำไมจะแลกกับของน้องอ่ะ
やりやすい
เหรอไหนมาช่วยจับป่ะอ่ะมาช่วยจับก่อนอมมาช่วยจับเอานี่น่าจะไหวไหมลูกมันสูง ก็ไหวอยู่ ได้ป่ะ
ハンドル
อันนั้นมันเตี้ยไปหนูปั่นไม่ได้เลยครู
姿勢のとかここすぎる、姿勢の。
เอโอไม่รู้ปั่นไปไหนแบบอย่างเร็วอ่ะ มีคนปั่นจักรยานมาเป็นกลุ่มดูซิหนูจะเห่าไหม
みんなほら。
งั้นเรากลับมาแล้ว หนูจะเลิกปั่นกันแล้วใช่ไหมได้ไปคืนเขา
違う人に見える。
อ๋อ หนูมองเป็นเลโอเป็นคนอื่นเหรอ ตอนแรกหมาก็เหมือนกันมันก็เอ๊ะ ใครอ่ะ ประมาณมองใกล้ๆเอาเลโอ <laughs> แล้วนั่นเขาไปไหนนะ พาไลล่าวิ่ง เพิ่มความเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวจะไปนั่งกินข้าว ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาจักรยานมาคืนเขา จริงๆ 300 เยนเนี่ย ปั่นได้ถึง 4 โมงเย็นเลยนะคะ คือกี่โมงก็ได้ ก่อนสวนเขาปิด อ๋อ ยังไม่คืนนะคะ แค่จะเดินเข้าไปในสวนก็มาจอดไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็เข้าสวนกัน เนี่ย ห้ามจักรยานเข้า หิวนะคะ เดี๋ยวให้เข้าไปซื้อของกินในนี้ อ้าว เขาปิดหรืออะไรอะลูก อ๋อ ให้ไปกดในเครื่องใช่ไหม ได้ได้ เดี๋ยวเอาเงินไป หมาเข้าไม่ได้ มีก็จะรอกับหมาข้างนอก แล้วเด็กๆก็เข้าไปกินกันเอง เพราะว่ามีกินไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็มันไม่ยากค่ะ ก็คือกดตู้เอา แล้วก็เอาไปให้เขา แล้วก็รอกินได้เลย กดได้ไหมลูก ได้ยัง พอได้แล้วหนูก็กดคำว่าเงินทอนโอซึริลูก ไลล่าเรามานั่งรอพี่ๆเขาตรงนี้ลูกข้างหน้า นี่เด็กๆเขาก็เข้าไปนั่งกินกันข้างในนะคะ รอเขากินเสร็จแล้วเราค่อยไปกันต่อ มองคนมองเด็กมองหมาไม่เห่าใช่ไหมมองหมา ไม่เห่านะ หมาเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เห่าเนาะ <laughs> มีคุณลุงคุณป้าเข้ามาทักนะคะ อันนี้ใช่ White Shepherd หรือเปล่าเลยบอกใช่ค่ะ เขาก็มาคุยใหญ่แล้วไลล่าด้วยความตกใจคนเข้ามาทักคุยเห่าใหญ่เลย แต่ทีนี้ก็โอเค ไม่เห่าแล้วนะพอเขามาคุยดีด้วยก็โอเคอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เงียบ ก็คงต้องฝึกไปอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบคุ้นกับคนแปลกหน้า ไลล่าไม่คุ้นกับคนแปลกหน้าเฉยๆเนาะ โอ้เมื่อกี้เจอเด็กเขาไม่กลัวหมานะเขาวิ่งใส่เขาแบบว่าเขาเต้นๆใส่เห่าจ้า <laughs> คนนี้เขากลัวไง เพราะว่าจริงๆอ่ะไลล่าเป็นคนขี้กลัวก็เลยต้องแบบว่าเหมือนกับเห่าป้องกันตัวเองไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็เนี่ยไลล่าทำให้เราเข้าใจผิดว่าเขาแบบไม่เห่าเพราะว่าอยู่กับป๊าป๋าไม่เห่าไงแล้วพออยู่กับเราอะเห่าไง <laughs> มากับป๊าป๋าไม่เคยปริปาก <laughs> เห็นเด็กๆเอาจานไปวางกันแล้วอ่ะน่าจะกินกันเสร็จแล้ว แต่เมื่อกี้ก็มีคุณลุงอีกคนนึงอยากมาคุยมาเล่น โอ้โหทำไมแบบว่าทุกคนเขารักหมาเนาะเขาก็อยากจะเข้ามาใกล้แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอ๋อหมาเราเขาจะแบบไม่ค่อยคุยกับคนแปลกหน้านะคะต้องบอกเขาไว้ก่อน จะได้ระวังเต็มตัวเต็มใจได้แบบอยู่ดีจะมาจับไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะอันตราย มันคืออะไรลูกอ๋อเป็นแบบมันเย็นใช่ไหมอร่อยหรือเปล่าล่ะเนี่ย ที่ขุมมาก็อยากจะกินไอติมขอคิดก่อนให้คุณไปซื้อให้หน่อย ไม่กินหนูกินอะไร คิชิเมนเหรออ๋อ น้ำหมาลืมไปว่าเจ็บปากกินไม่ได้ละ นี่นะมาแล้วนี่น่าจะกินอะไรไหมลูก ขนมอะไรไหม อร่อยไหมอะ มันจะแบบเย็นๆหรืออะไร
What's it gonna take for you to show, take for you to show me?
นาก็ไปซื้อไอติมมานะคะ ไม่ใช่ของหนูจะกิน <laughs> โอเค นั่งดูพี่เขากินไป หนูกินไม่ได้ ไอติมที่ริคุกินอ่ะ มัน400เยนนี่นะเขาบอกว่ามันแพง เขาเลยวิ่งไปกดตู้มา230เยนเขาบอก230เยนราคาแพงขึ้นนะแต่ก่อน200เยนเป็นเด็กมีความประหยัด นี่หมดแล้วเหรอ ได้แต่นั่งมองเขากินเนาะ เป็นเด็กดีมาก ฟุเซะหมอบรอ แล้วก็เอาจักรยานมาคืนนะคะ ฝนตกพอดีเลย แล้วเมื่อกี้ มีน้องชิวาว่า2ตัว มาเห่าไรล่ะ โอ้ยชิวาว่าเอ้ย ตัวเท่าแบบเท่าขาเขาว่าก็มาเห่าเขาเนาะโอ้ย ป่ะขึ้นรถขึ้นรถอ๋อเหนื่อย ขึ้นรถลูก แค่ตัวเดียวยังเหนื่อยขนาดนี้นะ ไม่สามารถมาพร้อมกันได้ทุกคน มาได้ทีละตัว โดยเฉพาะไม่มีป้าป่าอยู่ด้วยเนี่ย ออกไปอีออนก่อนนะ ไปซื้อพวกไข่กับนมกับนินา โอ้ยฝนตกแล้วหนาวเลยอะลูก โหวันฝนตกแล้วคนเต็มมาที่จอดรถแบบไม่มี ปกติชั้นบนคือไม่มีคนเลยนะ โหนี่มันแบบไม่มีที่จอดรถจริงๆเลยนะคะเนี่ยไม่เคยต้องหาที่จอดรถขนาดนี้มาก่อน หนาวอ่ะ หนูว่ามันเย็นปะเย็นเนาะวันเนี้ย จอดใกล้ทางลงพอดีอ่ะ หนูจะกินอะไรอ่ะ นี่นะเขาหิวอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกเขากินแค่ไก่ทอด อ๋อกินตรงนี้ปะหนูกินอะไรไหมตรงเนี้ย ขอดูเสื้อนะคะนี่นะ เสื้อเด็กมีลูกอันนี้ ลด 20% ด้วยนี่นะเอาตัวนี้ป้า
うん。
เฮ้ยน่ารักอ่ะเอาเปล่า
うん。ハリーポッター。
ใช่ใช่ดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แต่นี่เรื่อง E.T. อุ้ยน่ารักทุกอันเลยอะ
一気って。
นี่นะเขาอยากกินนะคะ ก็เลยพามา พอเขาย้ายมาที่ใหม่เขาแบบพัฒนาการออเดอร์จากแต่ก่อนเราต้องเขียนเอง อันนี้คือโอเค ให้เราถ่ายรูปแล้วสั่งทางมือถือได้ <laughs> เขายังชั่ว <laughs> โอเค สั่งได้เรียบร้อยค่ะ ร้านใหม่นี่ดูแบบโอ่งโถงกว้างขวางอยู่นะคะ คนเต็มด้วยนี่ขนาดบ่าย3 โมงกว่า เป็นช่วงเวลาที่ไม่น่าจะมีคนในร้าน แต่ร้านนี้คนเต็มเมื่อกี้รอคิวด้วยอะ เมนูก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะคะ จริงๆก็หิวข้าวแหละเพราะว่ากินแต่ข้าวเช้าไม่ได้กินอะไร ก็เลยสั่งอันนี้ที่ว่าน่าจะกินได้ นี่นะ เริ่มจากซุปก่อนเลย ซุปอะไรนะลูกข้าวโพด แต่ราคาซุปข้าวโพดนี่คือถูกมากจริงนะคะเนี่ย เราต้องดูตรงในวงเล็บนะ รวมภาษีแล้ว 150 เยน อันนี้ก็เป็นกุ้งทอดกับไก่ทอดของลีนะ ซึ่งแบบลีนะไม่กินข้าวจริงจังอ่ะ กินแบบอะไรอย่างเงี้ยลูก มันก็เลยไม่อิ่มปะ และอันนี้ก็ของบีเองนะคะ คืออาหารประจำโดริยะ ราคาแบบถูกจริง 350 เยนอะ ใดๆคือพิซซ่าเนี่ยถูกสุดจริงๆ 400 เยนอะ
ママ、
แบบมันเรียกว่าถูกจริงเนาะ
なんでこんな安いのサイズ。
ลินดายังถามว่าทำไมsaizeriyaมันจะถูกอะไรปานนี้ แต่เขาก็อยู่ได้นะ ของเขาอร่อยด้วยอะ อร่อยและถูก แล้วก็สั่งข้าวให้ป้าป่าแล้วนะคะ รอข้าวป้าป่ามาก็เรียบร้อย กลับบ้าน อ้าวไม่ใช่ลืมไปไปซื้อของก่อน อันนี้คือแบบกำลังมองโต๊ะอื่นว่าเขาตั้งเมนูยังไงนะ แนวตั้งหรือแนวนอน
あ、やっぱこれでいいか。
อ้าวเหรอมันแบบไม่รู้นะ
これの方が多いから。
ไหนนี่นะกับมาม่ากินกัน2คนเท่าไหร่ 1,200 เยนนี่นะบอกถูกมาก เรากินกันไม่เยอะไงลูก แล้วก็นี้ของป้าป่า3อย่างพิซซ่าโดเรียแล้วก็ไก่รวมทั้งหมดแล้ว 2,200 อ่ะ มาในซูเปอร์นะ ซื้อซูชิให้ดิคุมีลดราคาพอดี อันนี้ก็ได้ลูก อันนี้ก็ลดราคาถูกนะ
高い。
ข้าวอิกุระลดครึ่งราคาเลย แต่เป็นคนไม่กินนะส่วนลิคุน่าจะกินอันนี้ดีกว่าลิคุชอบกินมากุโระอะลูก เอานี้ดีกว่า
ありがとう。
มีข้าวโรสบีฟเหลือครึ่งราคา
いらない。
มาม่าแบบชอบตรงครึ่งราคาเนี่ยไม่ใช่อะไร
いらない。
เอามา2อันก็ได้ลูกเพราะว่ากินเยอะอยู่ เอาวางไงแบบ
これの方に入れます。
เท่านี้แหละแล้วก็กลับบ้านได้ จะมาซื้อขนมให้ลูกค้ายังไม่มีมาเลยอะใช่ลูกเลยนะยังไม่มีเลยอะ
これ？
ทำไมอะ เขาขอมาซื้อขนมให้แมวนะ นี่เลยนะเขาเลือกซื้อแบบนี้ให้น้องนะคะ เดี๋ยวซื้อให้หมาด้วยอะเป็นสไตล์แบบขัดฟัน นี่เอาไว้ติดรถเหรอลูก
うん。
แล้วคือไม่ไงเราไม่ได้เอาหมาในรถนะ
うん。
ไม่ต้องใช้ป่ะลูก ให้เอาไปใส่รถที่วันนี้ไลล่านั่ง แล้วก็กลับบ้านมาทำงานทำการกันต่อค่ะ นี่นะเขาบอกเขาเห็นชั้นตรงนี้ของมันมาดูรกขอจัดได้ไหม ได้เลยจ้ามันก็รกตรงไหนมันก็โอเคอยู่นะ
ママ。
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ ลูก
これ。
พิซซ่าซื้อมาให้ป้าป่าหนูกินได้
バン。
กินได้กินได้ป้าป่ากินไปแล้ว ก็มาม่าบอกเลยโอ้แล้วไงมาจะไปอีออนแล้วหนูก็ไม่ไปกับมาม่า
イオンだ。
ก็อีออนไงเออ
サイゼリヤ行くつもりだった。
แล้วหนูก็ลืมว่าที่อีออนมี saizeriya เปิดใหม่ไง
あるよ。
ใช่ไหมล่ะ <laughs> เลยไม่ได้ไป
あばかなきかなかฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะじゃあね。